สวัสดีครับทุกคน
อืมสวัสดีครับทุกคน สวัสดีจ้า มาทานอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้ฝีมือคุณแรมโบ้ค่ะ มาแนะนำก่อนที่จะนั่งทานกันนะคะ อันนี้เป็นสลัดมันฝรั่งใหม่ค่ะ แกก็ไปเก็บ ผักสลัดมาจาก สวนครัวของเรานะคะ แล้วก็มีแรดิชด้วย มีมันฝรั่ง แล้วก็ อือหืออะไรเนี่ย หอมซอย หลายอย่างอยู่ <laughs> ตามนี้แหละค่ะ แกเป็นคนทำ จ้าแล้วก็ยังมี แรดิชกับผักสลัดเหลืออยู่ที่จานนะคะ ไม่ได้แกะสลักนะคะ วันนี้ผักกาดหอมอยู่ในสวนทั้งวันเลยค่ะ อันนี้เป็นฝีมือคุณแรมโบ้ แกทำการปิ้งย่างนะคะ มีไส้กรอกอ่าแบบหลากหลายอยู่ ไส้กรอกเล็กไส้กรอกใหญ่ แล้วก็มีหมู สามชั้นเค็มค่ะ แกก็เอาไปเข้าเตาอบด้านนอกอ่ะนะคะ ปิ้งย่างจ้ะ นี่เป็นมันฝรั่งใหม่นะคะ เขาจะล้างอย่างเดียวไม่ต้องปอกเปลือก เปลือกเขาไม่ได้แข็งเหมือนกับมันฝรั่งที่ขุดไว้นานนะคะ แล้วก็มี น้ำจิ้มซีฟู้ด ปังกระเทียมอบค่ะ ก็เป็นน้ำดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ จ้ะ โอ้ Tack så mycket älskling ser gott ut
Jag gör det, älskling. Tack så mycket.
อืม ก็บอกไม่เป็นไรที่รัก Tack så mycket ไม่เป็นไรที่รักขอบคุณ
Varsågod.
<laughs> อืม Varsågod แกบอกว่าเชิญครับ
Oj. Stark falukorv. Mm.
ปรับกล้องนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อะไรดี โอ้โห หมูเค็มเลยค่ะ Tack så mycket älskling
Varsågod.
อืม หิว
Jo, jo.
หิว หิวไอ้หุ่งเลย
Jo.
อืม หิว
Vem är jo? Där.
อืม
Uh, jo.
หิว
Jo, hungrig.
อ๋อ Hungrig อะหิว
Mm.
อมมา mätt อ่า อิ่ม
In.
จ้ะ
Mm. Jo.
อืมหิว
Mm.
เอ๊ะดู mätt อะไรดูเอ๊ะอิ่มอะไรหิว
Hungrig.
ฮะ
Ja, jo.
อืม หิว อื ม
Inte in.
จ้ะ
Inte in innan.
กินแต่อิ่ม
Nej.
ไม่อิ่ม
Jo.
หิว อืม
Mm.
อื
Mm.
ม ถ้ารีบอะไรกิน ครับ ครับ
Ta.
Mm.
อืม อู้ว่ากอด
Detta är fantastiskt.
อืม fantastiskt godt
Mm. Någon har gjort fantastiskt.
จ้า
Den.
<laughs> แกบอกว่า fantastiskt godt อร่อย อืม Tack så mycket
Varsågod.
ขอบคุณค่ะ หมูสามชั้นเค็ม
Mm.
ปิ้ง ยังไงก็อร่อย ไส้กรอก จะดูดำไปนิดแต่ก็อร่อยจ้ะ อือหือ Jättegott stark แล้วเลย
Mm. Mm. Bra.
Stark
Starka.
อืม
Mm. Mm.
Vad blandar den มีอะไรบ้างคะ
Potatis.
Potatis มันฝรั่ง ออก วิสาดม ออก
Potatis, rädisa,
และดิซา
kapris. Kapris.
อ๋อ
Röd lök. Soltorkad tomat.
ผสมอะไรหลายๆอย่างมีลูกเปรี้ยวๆด้วย
Sallad.
มีลูกเปรี้ยวๆเนี่ย เหมือนมะกอกลูกเล็ก
Och sen lök och gräslök.
อืม
Olivolja. Lite vitlökspulver.
น้ำมันมะกอก แล้วก็กระเทียมผง ผักสลัด มันฝรั่งใหม่ต้ม หอมแดงหอมใหญ่ อืม นี่จะสั่นน่ะแหละ
Här. Nej.
อืม ก็
Peppar med
อื ม
lite chili.
อ่า พริกไทยผสม พริก อือหือ เยอะติดก็ได้เด้อ
Mm, det är det va.
อืม
Mycket älskar jättemycket på sommaren. Grillar och sånt. Ja, och vitlöksbröd.
เนาะ อืม อร่อยจ้ะ ไม่รู้จะทานอันไหนดี <laughs> หิวแล้ว อืม เยอะสิ ก็
Sen lite olivolja och, och vinäger. Äppelcidervinäger.
อืม
Mm.
อืม
Lite jobb va?
มิกยบ
Mm.
เขาก็จะมีน้ำอะไรเปรี้ยวๆสลัดใส่ หลายอย่างจ้ะ อร่อย เยติก็ดาลิง
Mm.
อืม
Jag glömde det.
อืม
Tänkte jag skulle pröva en fläsk.
จะลองหมูสามชั้นเค็ม
Jag med.
อืม ฮะ มี
Mm.
ลอกหนังออก
Perfekt att grilla.
จ้ะ perfect <laughs> เขาบอก perfect การปิ้ง <laughs> ลูกติก หนังเสร็จผักกาดหอม
Lite grilla, lite röka.
นะ
Lite grilla, lite röka.
อืม ก็บอกอบปิ้งย่างนิดๆหน่อยๆ มีสิทธิ์ God also
Mm.
อืม โรแมนติก
Special. Special för dig.
อืม อืมอืม
Mm.
เขากินลำบาก
Titta. Mm.
อืม Jättefin grilla älskling อืม ปิ้งสวยมาก แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ ว่าจะทอดขาหมู เข้าสวนวันนี้อากาศดีค่ะ ปลูกผักที่แม่ย่าให้มา ปลูกดอกมงดอกไม้ที่แม่ย่าให้มาด้วย แล้วก็ทำความสะอาดแปลงสตรอเบอรี่จ้ะ โอ้ย
Ja.
ทักก้า
Oj.
โอ้ย โอ้ย ไหนจะขนมปังอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อร่อยนะ ได้ jättegott darling
Mm.
Bröd เอ่อ med vitlök
Mm.
ขนมปังกระเทียม
Vitlökssmör.
อ่าเสมอ
Mm.
มีเสมอ
Blanda vitlökssmör och kryddor.
อืม อืม
Och sen stoppa in.
อืม มันฝรั่งใหม่ นี่ยาปูตติด
Mm. Mm, gott bra.
Ja, jättegott darling. ฮอทดอก อืม ทานได้มั่วดีมากเลยนะ คน
Gott.
อืม อืม โอ้ย
Mm.
เผ็ดซีฟู้ด โอ้โห เอซีฟู้ดทาน
Mm.
อืมบัดดุกติกด้วยทานซีฟู้ดเลยเหรอ อืม เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ให้หน่อย ดูว่า เอ้ยมองเห็นมองเห็น
Mm.
แน่แหละเอ็นสกี้
Nej, nej, jag åt den. Jaha. Nej. Ja.
อืม
Mm.
ผักใหม่ๆกรอบๆอร่อยจ้ะ
Mm.
เป็นกระดูกอ่อนด้วยมีหนังมี เป็นหมูสามชั้นแต่มีกระดูกอ่อนแกก็ทานลำบากค่ะอยากจะทาน อืม อืม
Mhm. Mm.
ทีวีตอนนี้แกปิดทีวี ปิดเสียงทีวีแล้วก็ดู ดูแต่ภาพ เพราะว่าทำคลิป ในห้องนี้แกไม่เปิดเสียงจ้ะ โอ้ย สตาร์ค <laughs> เผ็ด วันนี้ดูแลแปลงสตรอเบอรี่ค่ะโอ้พี่น้องภูมิใจมาก สตรอเบอรี่สวยงามมาก ทำเสร็จแล้วก็ ว่าจะรีวิวให้พี่น้องชมหมอกลงค่ะฝนตกพรำๆด้วย เดี๋ยวรีวิววันหลัง คุณแรมโบ้เขาอยู่บ้านเขาก็ทำอาหารไว้รอจ้ะ ปิ้งย่าง อืม
Mal im, im.
อิ่ม
Mm.
แหม
Wow. Perfekt. Oh.
อิ่ม ไหน มันจะอิ่ม
Im, im.
อิ่มอิ่ม
Mm.
แบดแมท
Mm.
อืม เรติกอส
Mm.
แกทำอาหารแบบประดิษฐ์ประดอยจ้ะพี่น้องคุณแรมโบ้อะ ฟันทัตติกดุกติกหลอกกระมอดแอนเชกิง ฟีน เซเกต เอ็นมิยูนเปอร์เซ็นต์ แกบอกแน่ใจไหม
Oh.
บอกล้านเปอร์เซ็นต์
Oh.
<laughs> ทำเองอิ่มเองนักเลงถอยไป อืม นี่นะคะ มันฝรั่งใหม่จ้ะ เหมือน เหมือนมันนกบ้านเราอะเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม
Yummy, yummy.
นุ่มนุ่มแอมมิวก็อต
Mm.
อืมอร่อยจ้ะ
Fart.
มันมันฝรั่งออกใหม่ทำไมถึงแพง เพราะมันอร่อย ถ้า ขุดมาแล้วก็จะต้องเอาไว้ในห้องมืดนะคะ ชั้นใต้ดินหรือที่อับแสง ถ้า เอาไว้ในที่สว่างแบบนี้มันเขียว เขียวแล้วทานไม่ได้นะคะ
Mm. Kolla.
มันมี อ่า มันมีสารที่ไม่ดีต่อร่างกายนะ
Ah.
ฮะ ไอ้ดูเทรด
Mätt. Så stjärnor. Mm.
ถอนหายใจแรงบอกคุณเหนื่อยเหรอ บอกผมอิ่ม แมท
Ah, im, im.
อิ่ม
Im, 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 im.
อิ่มอิ่ม
Oh.
แมท แมท
Mm. Mm.
อืม
Botten på fattigt folk också. Nej, bra. Korv. Det var ingen fel på korv. Falukorv, morsan säger.
เยอะสิครับ
Mm, kan det också.
อืม
Den tar nog mest röksmak när man rö- grillar och rökar.
อ่ะ
Rök kommer in i.
อืม
Mm. Fläsk jättegott.
อืม
Inte tugga med mina tänder. Ont. Ja, tack för maten, älskling. Åh, jag kan inte sitta, jag är jättemätt. <laughs> Ah! Herregud, det var gott.
อ๋อ Jättegott อันจะกิน
Allt perfekt.
Perfect.
Kolla. Oh. Ah.
อืม
Du tycker det är roligt väl?
จ้าตอนนี้เดี๋ยวคุณแรมโบ้จะเปิดทีวีแล้วค่ะ ผักกาดหอมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามมาชมคลิปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีวิธีการทำให้ เพราะว่าคุณแรมโบ้เขาจัดการไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ